ทีนี้วันนี้เราจะมาสาธิตการทำบ้วงนะครับ บ้วงดักหนูที่เราไปซื้อมาลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้ ลวดสแตนเลสดักหนูเบอร์สิบสามตราระฆัง นะครับ ใช้เส้นหนึ่ง เรามาปุ๊บเราก็ฉีกนี่ออก ฉีกออกเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ ตัดเทปกาวนี่ออก อุปกรณ์เราไม่มีอะไรมากครับ อุปกรณ์เราแค่ นิดๆหน่อยๆ นี่การทำนะครับ ความยาวที่เราใช้ ความยาวที่เราใช้นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ นี่นะครับ ทีนี้เราต้องทำออกมาวิธีการดึงดึงออกเนี่ย อย่าให้อย่าให้มันไอ้นั่น ความยาวเราจะคืบนะครับ ใช้วิธีการใช้คืบ คืบนิ้วเราเนี่ย คืบนิ้วมาปุ๊บ สุดคืบปุ๊บ เราก็ใช้นี่อีกหนึ่งนิ้ว นี่อีกหนึ่งนิ้ว นี่ครับ เราก็มาตัด ไม่คมเลยครีม นี่ครับ ความยาวจะอยู่ประมาณนี้ครับ
เต็มเต็ม
ทีนี้ เฮ้ย อย่าไป
เอาไปจิกโอ้
ทีนี้ เราก็จะต้องมาตัดความยาวนะครับ ตัดตามความยาว นี่ผมจะสาธิตวิธีการตัดตามความยาวก่อน ตามความยาวเราก็ตัดอย่างนี้ อืมไม่คมเลย อ่ะ จะสาธิตการทำนะครับทีนี้ การทำนะครับ ทีนี้เราเราเราจะเริ่มทำตั้งแต่หูมันก่อน หูมันแล้วก็พับมาอย่างนี้ครับ ปั๊บ เข้ามาอย่างเงี้ย ใช้มือก็ได้ครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันนิ่ม ลวดพวกเนี้ย นี่ครับ บิด บิดเสร็จปุ๊บ ใช้ครีมตีเข้านิดนึง ครับ เสร็จปุ๊บ ปลายมันเนี่ย เราจะพับมาอย่างงี้ครับ ปลายมาพับมานิดนึง อ่ะ พับมานิดนึง ไม่งั้นเวลาเวลาติดหนูเนี่ยมันจะมันจะมันจะออก ถ้าเราไม่พับปลายนะครับ มันจะออก เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ถอดออกมา ถอดมาเสร็จเอาด้านส้นอีกส้นหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปในรู ปื๊ด เป็นบ่วงครับ เป็นบ่วงนะครับทีนี้มาใส่หลักนะครับ ใส่เสานะครับ นี่ก็คือเสา เสาที่เราเตรียมเอาไว้ความยาวก็ประมาณแปดสิบเซน นะครับเสาที่เราเตรียมเอาไว้ ทีนี้เราก็มาวัดดูตัวอย่างว่าความสูง ความสูงนะครับ จับขึ้นมานิดนึง วัดดูตัวอย่างความสูงปุ๊บ อ่าความสูงมันจะได้เท่ากันนะครับเราวัดวัดวัดอย่างเงี้ยมันจะได้เท่ากัน เสร็จปุ๊บเราก็มา พันกับหลัก นะครับ แล้วก็มาม้วนกับหลักลักษณะเหมือนกันครับลักษณะม้วนม้วนเหมือนกัน ม้วนเหมือนกันเนี่ยเข้ามาเนี่ยแล้วก็มาตีเกลียว ตีเกลียวอีกรอบใช้ครีมเพื่อที่จะให้มันตึงเข้ากับเสา นะครับ เสร็จปุ๊บมุมนะครับส้นเงื่อนมันเนี่ยเราก็ต้องพับมาอีกสักนิดนึง เพื่อที่จะไม่ให้เวลาหนูติดเนี่ยมันจะไม่ไม่ต้องไอ้นี่นะครับ ทีนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วครับทำแค่นี้เสร็จนะครับเดี๋ยววิธีการวิธีการลองนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดู นะครับความโตของของของตัวบ่วงเราเนี่ย นี่นะครับความโตของตัวบ่วงเราจะใช้ขวด มันจะประมาณเท่าขวดลิโพครับขวดตัวเนี้ยอันนี้มันเป็นขวดขวดโสมนะครับที่ผมใช้ ใช้ทำตัวอย่างนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ตึงมา ตึงมาเสร็จปุ๊บ เราก็เสียบตัวนี้เข้าไป เสียบตัวนี้เข้าไป เราดึงอย่างเงี้ย ดึงเงี้ยมันก็จะเป็นวงกลมครับ วงกลมเสร็จปุ๊บพอออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นความโตอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ คอหนูวิ่งเข้ามาปุ๊บหัวหนูจะวิ่งผ่าน วิ่งผ่านปุ๊บก็จะไปเนี่ย รัด หนูออกไม่ได้ครับเนี่ยก็จะม้วนเข้าไปในหลัก แค่นี้นะครับวิธีการทำบ่วงเดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปดูว่า วิธีการที่เราจะไปไปดักหรือวิธีการที่เราจะไป ไปไปใส่ เย็นนี้เดี๋ยวผมสาธิตต่อนะครับ part ต่อไปครับโอเคครับขอบคุณครับ